ถือกำเนิดเกิดเป็นไทยดำรงไว้ในใจตนแผ่นดินนี้ของทุกคนไม่ใช่แผ่นดินของใครมาเถิดเพื่อนพ้องมาร่ำร้องเพลงชาติไทยอนุรักษ์ความเป็นไทยรวมความยิ่งใหญ่คู่ไทยเอ่ยสวัสดีครับกับผมเลือดไทยใจมีกันหกสิบนาทีนับจากนี้ไปผมจะพาคุณไปรู้จักประเทศที่มีชื่อว่าไทยครับผม ข้อความดีๆครับทำให้หัวใจของเรายังอุ่นดีนะครับผม ไม่มีชีวิตใดจะอยู่โดยลำพังนอกจากจะมีผู้หนึ่งคอยดูแล ก็สวัสดีครับกับผมเลือดไทยใจมีการครับหกสิบนาทีนับจากนี้ไปผมจะพาคุณไปรู้จักประเทศที่มีชื่อ ว่าไทยครับผม ก็ในช่วงระยะเวลานี้ก็มีแต่เรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ กัมพูชานะครับผมหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับแหมเดี๋ยวทีนี้เราก็ มาจับหัวข้อกันเลยครับอืม หัวข้อครับ เดินอะไรนะ ทำไมถึงชอบข้ามขั้นตอนครับแหมอย่าข้ามขั้นตอนหัวข้อครับอย่าข้ามขั้นตอนนะครับก็ไปกันเลยครับแผ่นดินครับไม่เคยทรยศเรานะครับประชาชน ครับผมในวันนี้เราก็ได้เห็นครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับที่ที่เราได้ได้พบเจอได้พบเห็นใช่ไหมครับแต่บางทีบางครั้งอ่ะบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันก็เป็นแค่เรื่องแบบว่าจะทำให้เป็นเป็นเกมการเมืองหรือว่าอะไรนะครับอ่าถ้าเกิดเราจะมองแค่นั้นนะอาจจะอาจจะมองสั้นไปหน่อยนะครับผมอาจจะมองสั้นไปนิดนึงเพราะว่าการที่เอ่อเราอยู่ร่วมกันตรงเนี้ยมันมันก็แค่แบบว่าป้องกัน ป้องกันไม่ให้ใครขึ้นมาลุกลาม หรือว่าเอาใช้ประเทศของเราเป็นทางผ่านไปไปทางไหนตัวไหนนะครับหรือว่าแบบไปคบกับคนข้างนอก แล้วก็มามีปัญหาโต้ขัดแย้งกันแล้วก็ทำให้เป็น ทางผ่านไปอะไรเงี้ยครับเพื่อที่อะไรครับเพื่อที่จะได้แลก มีข้อแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ย นั่นแหละครับผมอันนี้มันก็ไม่ work ถูกไหมครับเพราะปกติแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคนเคยอยู่อยู่แล้วเนี่ยมันไม่มีหรอกครับที่จะไปทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแบบนั้นอ่ะถูกไหมครับอ่านั่นแหละครับผมมันก็เลยเป็นเรื่องที่อ่า อันตรายอยู่เหมือนกันครับ <laughs> อันตรายอยู่เหมือนกันคือว่าอยู่ๆปุ๊บเอ้าแล้วคุณจะมา ทะเลาะคนในบ้านทำไมอ่ะ อืม ถูกไหมครับ <laughs> แต่ทีนี้มันไม่เหมือนอย่างสมัยก่อนไงถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนนะครับก็เราจะมีลูกพี่ใหญ่ใช่ไหมครับเนี่ยเขาก็ต้องมาดูแล้วเอ้าเฮ้ยทำไมมัน ไอ้นี่มันมีข้อขัดแย้งกันมีปัญหาอะไรครับก็ต้องเรียกมาคุยกันแล้วครับอ่าและทีนี้ มันคือยุคสมัยเปลี่ยนไปมันก็ไปดึงคนนู้นคนนี้เข้ามามันก็เลยทำให้ อย่างนี้แหละครับเกิดขึ้นอ่ะแล้วที่หัวข้อที่บอกว่าเอ้ยทำไมไม่ทำไปตามขั้นตอน ก็หมายถึงว่า ในตอนนี้นะครับที่เราบอกว่าแจ้งไปใช่ไหมว่าไอ้เนี่ย เราไม่สามารถทำการลบได้เพราะว่าเขาไม่รู้หลักของมันนะครับว่า อันเนี้ย มันจะมันจะลบหรือไม่ลบเท่านั้นเองเออยอมหรือไม่ยอมใช่ไหมทีนี้เขาก็ไม่ได้อะไรมาเลยทีนี้ก็ไปเรียกอะไรนะ เอ่ออะไรนะ เจ บี ซี หรืออะไรของเขานะครับ ก็งงเหมือนว่าทำไมถึงไปขั้นนั้นได้เห็นไหมครับ อืมจริงๆแล้วเราทำไมเราถึงไม่เรียกประธานอาเซียนนะครับหรือไม่ก็เรียกอาเซียนด้วยกันเนี่ยครับเพื่อนบ้านด้วยกันเนี่ยครับอ่า มามาแบบว่า อธิบายให้ฟังเลยมาอธิบายให้ให้แต่ละเนี่ยที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยครับเพื่อที่อะไรครับเพื่อที่ประกาศความยิ่งใหญ่ของอาเซียนครับเพราะว่าเห็นหลายเห็นหลายๆท่านก็บอกว่าอาเซียนมีรวมกันกับเห็นจะมีอะไรเลยอย่างเงี้ยครับ ถูกไหมอ่านั่นแหละครับผม ก็คือให้เขาได้รู้จักอาเซียนนะครับว่าเนี่ยเรารวมตัวกันเราก็ยังโอเคเลยไม่ใช่ว่ามีอาเซียนก็ยังไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเลยแล้วใครก็จะมาเห็นเรานี่แหละครับ ถูกไหมแม้จะเป็นเอเชียที่แบบประเทศเล็กๆก็ตามนะครับแต่ว่ามันก็มีวัฒนธรรมแล้วก็มีอะไรมายาวนานอยู่เหมือนกันถูกไหมล่ะอ่า และทีนี้เนี่ยก็เพราะมันเป็นอย่างนี้นะครับอยู่ๆก็ข้ามหัวเนี่ยเล่นข้ามหัวไปเลยโดยที่แบบว่าไม่ได้สนใจ อือพี่น้องเลยครับอย่างนี้เขาไม่ได้ไม่เห็นพวกเราเป็นพี่น้องเลยครับอย่างนี้ถูกไหมอ่ะ จริงๆแล้วต้องให้ทูตไปเชิญพวกประธานอาเซียนพวกแบบประเทศอาเซียนร่วมกันเนี่ยครับอ่ามาฟังครับ ไปเชิญทูตมาเลยเขาก็นั่งฟังว่าไอ้เจ้าข้อตัวพวกเนี้ยที่ว่าเกิดการขัดแย้งเนี่ยเป็นเพราะอะไร อืมมันทำไมถึงต้องเป็นแบบนั้นอ่ะไอ้เนี่ยบอกว่าจะไปยื่น พวกอะไรนะไอ้เจ้าตัวแผนที่อะไรเงี้ยไม่ต้องยื่นหรอกครับ ก็ลองให้เขาพิสูจน์มาเลยครับก็ลองให้เขาพิสูจน์มา ดีกว่าไหมก็ลองให้เขาพิสูจน์มาครับมาลองลองดูให้ทำการแข่งขันกันดูไหมครับ อ่าทำการแข่งขันกันดูไหมครับชวนนะครับชวนชาวโลกหรือว่าชวนใครชวนแบบว่าอธิบายให้เขาฟังนะครับว่าเนี่ยไอ้สิ่งนี้มันเป็นของเราจริงๆมันเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเราจริงเราสามารถจะอธิบายที่มาของมันได้ ทำไมถึงเป็นแบบทำไมเขาสร้างอันนี้ไว้ใช่ไหมอ่าทีเนี้ยถ้าเกิดคุณสามารถที่จะอธิบายได้ อธิบายได้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาได้มีทัวร์เข้ามาดูได้มามาศึกษาเกี่ยวกับเอ่อประวัติศาสตร์ของ ของเอ่อชนชาติเนี่ยชนชาติเนี่ยที่สร้างปราสาทขึ้นมาขึ้นมาเนี่ย ได้ได้เป็นอย่างเป็นที่ประจักษ์ของชาวโลกเนี่ยครับให้ให้เป็นที่ตาตึงไปเลยเอาเนี่ยเอาแค่เฉพาะอาเซียนก่อนนะครับ เออลองอธิบายให้เขาฟังเลยครับว่า เนี่ยไอ้เจ้าตัวปราสาทเนี่ยมันมีการเกี่ยวเนื่องอะไรกับ กับคุณนะครับเอ่อคุณสามารถจะอธิบายมันได้ไหมบอกได้ไหมครับว่าเนี่ยแต่ละปราสาทที่ที่มีขึ้นมาเนี่ยครับ มันบอกเรื่องราวของมันอะไรมั่งครับเพราะมันเป็น story แล้วเพราะมันมี story เป็นพันปีแล้วครับถูกไหมมันมีการเกี่ยวเนื่องกันมาอยู่แล้ว อ่ะก็ยังดีด้วยนะครับก็จะทำให้เราได้อธิบายแล้วก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ ภูมิภาคเนี้ยว่าเป็นแบบในลักษณะอย่างยังไงแค่เฉพาะอธิบายแค่เฉพาะที่เดียวเนี่ยมันก็สามารถที่จะอธิบายวัฒนธรรมในอาเซียนของเราได้ทั้งหมดเลยโดยที่แบบว่าโฆษณาไปในตัวเลยเห็นไหมนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งแบบว่าเอ่อยอมไม่ยอมหรือว่าต้องมานั่งแบบยื่นข้อเสนออะไรไม่ต้องนะครับ <laughs> ถูกไหมครับ อ่า ให้เขาได้อธิบายครับขนาดแค่เรื่องแค่แค่ยอมไม่ยอมแค่นี้ก็ยังไม่เข้าใจเลยก็ให้เขาอธิบายเลยแล้วก็เขาอธิบายปุ๊บเนี่ยลองถามชาวไทยว่าเออถ้ามันอธิบายได้พูดได้นะยอมไหมเอาให้มันไปเอาให้มันไปเลยไหม เออยอมครับผมก็ยอมให้มันไปเลยเอ้าก็เพราะว่ามันมีมันมีการสืบนสัตว์นะครับหรือว่ามีการแบบว่าสืบเชื้อสายไปได้ไงครับ เฮ้ย เดี๋ยว อ่ะ ก็ไปกันต่อนะครับผมก็เนี่ยครับเหมือนกันกับเจ้าตัวอันนี้ครับที่ผมบอกว่าถ้าเกิดเขามีการสืบมาสักได้หรืออะไรได้นะครับก็ต้องปล่อยให้เขาไปครับ ปล่อยเขาไปครับเพราะว่ามันเป็นของของเขาใช่ไหม อืมบรรพบุรุษของเขา เอ่อมันจงสร้างให้มาปุ๊บเนี่ยเออแล้วจะให้ลูกหลานเขาไม่ไม่ได้ไปไปสืบ ไม่ได้ว่าว่าไปไปสืบครับ ไปสืบต้นอ่าต้นกำเนิดของของตัวเองได้ไงครับเออมันก็น่าสงสารนะถูกไหมครับ อ่าและทีนี้นะครับ และทีนี้เราก็จะได้ประโยชน์จากทั้งการทั้ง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 ด้านการอธิบายคือความจริงอันเด็ดขาดนะครับเราก็จะได้มีความเข้าใจในเลือดเนื้อเชื้อไขของกลุ่มชนตรงเนี้ย ถูกไหมเพราะว่ามีการเกี่ยวเนื่องและยิ่งแบบว่า เอ่อย้อนย้อนไปนานๆเนี่ยเขาก็จะได้รู้ว่าอ๋อไอ้ตรงนี้มีการเกี่ยวเนื่องกันนี่หว่าเรามีการเกี่ยวเนื่องกันเราแยกไปยังไงอะไรเงี้ยครับก็จะได้รู้ใช่ไหมครับอ่าคนอื่นเขาก็ได้รู้จักอาเซียนด้วยแล้วก็จะได้เห็นความสามัคคีของอาเซียนด้วยแล้วก็ได้เห็นการแสดงวิสัยทัศน์ที่แบบว่า เป็นของเราจริงๆเราไม่ได้กล่าวอ้างและกล่าวตู่และเราก็ ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้อาวุธไม่ได้ใช้อะไรเลยถูกไหมครับใช้ความรู้ที่เรามีครับ ใช้ความรู้ที่เรามีแล้วก็ความที่เราไอ้นี่ครับรักมันนะครับ อืม ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าแผ่นดินแผ่นดินผืนนี้ของประเทศไทยใช่ไหมคือ เราให้ชีวิตนะครับกับแผ่นดินไปแล้ว แผ่นดินนี้ก็เท่ากับชีวิตเราชีวิตเราก็เท่ากับแผ่นดินเนี่ยครับอ่านั่นแหละครับผมอันนี้ ทางเอ่อประเทศเพื่อนบ้านน่าจะอันนี้ได้ไหม น่าจะอธิบายได้ง่ายอยู่แล้วครับเพราะว่าไอ้นี่อยู่แล้วนี่ไหนบอกว่าเป็นของตัวเองอ่ะน่าจะอธิบายให้ชาวโลกนี่แบบเข้าใจเป็นแบบอือหือ ใช่เลยมันเป็นแบบนี้ถูกต้องเลยอะไรเงี้ยครับอืม ไม่ใช่แค่เฉพาะเอาว่าสร้างสร้างทำไม เออไอ้พวกเนี้ยมันคือใครครับทำไมถึงต้องต้องมาสร้างสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับต้องอธิบายให้ชาวโลกเขาได้ได้ได้เข้าใจด้วยนะครับอ่าพอแล้วท่านอธิบายไม่ใช่ว่าท่านอธิบายคนเดียว อ่าทางฝั่งไทยก็จะอธิบายให้ฟังเหมือนกันครับ เออดูที่ว่า ข้อมูลของใครครับมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันมีความที่แบบว่าเป็นไปได้มากกว่ากันครับ ถูกไหมครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่มันเป็นหนึ่งเดียวมันสามารถแยกออกเป็นหลายสิ่งจากหลายสิ่งครับรวมกันเป็นหนึ่งเดียวโดยที่คนฟังแล้วจะเข้ามีความเข้าใจเองอัตโนมัติครับเขาเรียกว่ารับรู้ได้ด้วยใจไง อ่านั่นแหละครับไม่ต้องไปวิ่งไปถึงแบบไปอะไรนะไปอะไรนะศาลโลกไปอะไรครับโหเล่นข้ามหัวเขาไปทุกที่เลยโดยที่คุณไม่คิดจะคบใครเหรอครับ อ่าถูกไหมล่ะอ่านั่นแหละครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบประเทศที่เขียนออกไปหรืออะไรออกไปครับแต่เขาก็ยังมีวัฒนธรรมเขาอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ นั่นแหละครับผมอืม ก็จะได้แบบโอเคด้วยครับ ใช่ไหม นั่นแหละครับผมแล้วก็ดีเหมือนกันเนี่ยผมก็เลยไอ้ไอ้ตอนแรกว่าจะไม่ได้ทำคลิปนะครับพอดีได้ยินข้อความข้อความหนึ่งครับกับแม่ทัพนะครับที่กล่าวว่า ไม่ต้องกลัวแล้วครับ เขตชายแดนก็ลูกหลานเราทั้งนั้นนะครับเออก็ลูกหลานเราทั้งนั้นมันไม่ปล่อยให้ ญาติญาติพี่น้องญาติพี่มันไม่ให้ใครมาทำญาติพี่น้องมาหรอกครับผมอืมไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าที่ชายแดนก็มีแต่ เอ่อลูกหลานเราทั้งนั้นเห็นไหมครับว่าเป็นลูกหลานเราทั้งนั้นแหละครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่ใช่ลูกหลานแล้วใครอะครับจะไปจะไปแบบว่าเออเขาเรียกว่าป้องกันนะครับ อืมหรือว่าใครจะแบบ ไปต้านพวกพวกนี้ครับถูกไหมล่ะอ่านั่นแหละครับผมเราจึงควรมีการเกณฑ์ทหารอยู่ตลอดนะครับ อืมถูกไหมต้องมีการเกณฑ์ทหารเอาไว้ไม่ให้ขาดนะครับแผ่นดินนี้มันจะขาดไปไม่ได้เลย ถูกไหมครับมันจะต้องมีการคัดสรรแล้วก็เกณฑ์กันขึ้นมาครับ อืม นั่นแหละครับผมเป็นแบบประมาณนั้น ถูกไหมถ้าไม่งั้น ชาติไหนที่ไม่มีการที่ว่ามีการเกณฑ์ทหารเลยนะครับ มีการเกณฑ์ทหารเลยไม่มีเลยนะครับนั่นแหละครับเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวชาตินั้นก็จะเสื่อมไปเองโดยอัตโนมัติครับเพราะว่าไม่มีผู้สืบทอดนั่นเองครับไม่มีผู้ที่แบบว่ารักษาหรือว่าหวงแหนนะครับถูกไหมครับไม่รักษาหวงแหนนะหวงแหนแผ่นดินนะครับ เพราะมันจะมีคำกล่าวหนึ่งครับที่เขาบอกว่าเอาลูกเขามาเลี้ยงเอาเบี้ยเขามาอมครับเนี่ยมันอยู่ในทางเสื่อมนั่นแหละครับ โอเคครับ นั่นแหละครับผมมันก็อยู่ในทางเสื่อมอยู่เหมือนกันเห็นไหมครับอ่าและทีเนี้ยพอเราเรา เราทำแบบในลักษณะแบบนี้ครับมันได้มันได้ประโยชน์หลายอย่างครับไม่ใช่ว่าอยู่ไปปุ๊บนี่ก็จะมีปัญหาขัดแย้งกันเรื่อง เอ่อดินแดนใช่ไหมครับอ่าปัญหาขัดแย้งทางเรื่องดินแดน มันก็จะทำให้เป็นชนวนเหตุนะครับก็ สุดท้ายแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าอาเซียนที่จะบอกว่ารวมตัวกันก็ไม่สามารถที่จะไอ้นี่กันได้ครับ ถูกไหมครับอ่านั่นแหละครับเพราะอะไรครับ อืม นั่นแหละครับผมเพราะว่าคนเหล่านี้นะครับแม่พอเราเห็นท่าทีได้เนี่ยปุ๊บก็ไอ้นี่ใหญ่เลย นั่นแหละครับผมเนี่ยมันเป็นในลักษณะแบบนี้ครับเห็นไหมล่ะอย่างนี้มันต้องหันหน้าไปแล้วก็มองหน้ามันแล้วก็หัน หันไปถามมันว่า มึงจำกูได้ไหม อืม นั่นแหละครับผมมันต้องเป็นซะอย่างนั้นนะ <laughs> นั่นแหละครับเพราะว่าถ้าเกิดเรา เราบอกว่าไม่ไปศาลมั่งไม่อะไรมั่งอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงครับ สุดท้ายแล้วมันก็จะกลายเป็นเอ่อทำให้อะไรนะ อยู่ในสภาวะที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่ออะไรอะสับสนนะครับประชาชนเกิดเริ่มความสับสนขึ้นมาเอาเฮ้ยแล้วอย่างนี้มันก็จะกลายเป็นเสียหน้าครับเพราะว่า เสียชื่อไม่เอ้ยอะไรเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เลยครับอย่างจะเป็นแบบนี้ครับ ถูกไหมมันก็จะกลายเป็นลูกคือขึ้นมาอีกเนี่ยครับอ่ะถูกต้องไหมครับอืม และทีนี้เราก็ควรทำอย่างที่ว่าแหละครับให้เขาอธิบายให้ชาวโลกได้รู้เลยครับถูกไหมทูตเราก็มีเนี่ยก็บอกให้เขาไอ้นี่ไปดีครับแล้วก็ ประธานอาเซียนก็เยอะแยะเต็มไปหมดเขาก็ยอมพร้อมที่จะมากันอยู่แล้วครับก็แค่มาฟังเขาไม่ได้มาไอ้นี่ความคิดเห็นอะไรนะครับก็แค่เข้ามาฟังว่าเออ ใช่ไหมชัดไหมแล้วก็ประชาชนชาวโลกได้รับรู้ไหมเออเฮ้ยมันสมควรที่จะ ให้มอบไปเข้าไปนะอย่างเงี้ยคุณไม่รู้เลยเลย แม้คุณจะอยู่ก็จริง แต่คุณไม่ได้ดูแลรักษา แล้วก็คุณไม่รักมันอ่ะ พอแล้วคุณไม่รักมันนะครับ มันก็ต้องไปจากคุณอยู่ดี แต่ถ้าเกิดคุณรักมัน คุณก็ต้องรู้จักที่มาของมัน คุณก็ต้องรู้ว่ามันเป็นยังไงมายังไงวะ ถูกไหมครับ อ่า ถ้างั้นก็เท่ากับว่ามีก็เหมือนไม่มีอะครับ เอาไปก็เท่านั้นแหละครับ เอาไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา ถูกไหมครับ อ่าถ้างั้นมันจะเป็นทั้งมรดกโลกมั่ง ทั้งเป็นทั้งสถานที่ที่แบบว่าเออน่าจะศึกษา มีความยิ่งใหญ่เกิดขึ้น มีอะไรบ้างอะไรบ้างไงครับ ถูกไหมล่ะ อ่า นั่นแหละครับผม ถูกไหม คนอื่นเขาที่เขาทำงานเหล่านี้เขาก็งานง่ายเลยครับ ถูกไหมล่ะครับ อ่า นั่นแหละ ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหไม่มีอะไรเลยไป ไปบูชาไปสร้างแต่อะไรนะ ไอ้ตัวที่ที่ที่มันเป็นแบบว่า เป็นแบบว่าในยุคตัวเองที่ตัวเองเกิดพอดีเลยครับ ที่แบบมาทำอะไรอย่างนั้นนะโอ้โหเต็มไปหมดเลย ถือว่าแบบไอ้นี่เลยนะหมอผีเลยนะครับน่ะ โอ้โหแย่เลยเหมือนกัน เพื่อทำอะไรครับ เพื่อที่ให้แบบว่าเกรงขามนะครับ เพื่อให้เขาเกรงขามว่าแบบโอ้ประเทศนี้นี่แม่งแบบไอ้นี่เว้ยนักสู้หรืออะไรเงี้ยครับแม่ แต่อันนี้มันแต่อันนี้มันก็ไม่ work ครับ เพราะว่ามันเหมือนกับอ่าไอ้นี่อยู่แล้วอ่ะอืมเพราะคนพวกนี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ อืมมันจะเป็นแบบเนี้ย อยู่ๆปุ๊บเนี่ย พอเรามันมันเก่าอะไรขึ้นมาปุ๊บเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหมือนกับมันจะมอมันมันกระตุกขึ้นมา พุ่งขึ้นมาเลยครับ ก็แบบว่าไม่รู้อยู่ๆก็จะว่าใครก็ไม่รู้ครับ ก็ว่าอ้าวเฮ้ยมันจะมีคนขายชาติมั่งเอ้ยมีคนจอยเออจะว่าใครวะ นั่นแหละครับ อืม มันจะเป็นแบบนั้น เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าทุกคำพูดที่พูดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันมีการแทรกนะครับ มันมีการแทรกในความที่ ในความที่ไม่ไว้วางใจใครครับ เพราะว่าขนาดหัวใจตัวเองอ่ะยังไม่กล้าที่จะเอาไปฝาก ไม่กล้าที่จะเอาไปฝากไว้ที่ไหนเลยครับ แต่ถือเอาไว้ อืม <laughs> กลัวฟ้าถล่มครับ กลัวฟ้าถล่มเลยต้องไปอยู่ เลยต้องไปอยู่ในรูกันมั่งอะไรเงี้ย โอ้โห แม่ง เป็นอะไรกันไปหมดซะแล้วครับแบบนี้ ถูกไหมอ่า นั่นแหละครับ เราก็จะได้มีความเข้าใจด้วยหลายๆอย่างครับ ง่ายเลย ไม่เห็นจะไปยากเย็นอะไรมากมายครับ <laughs> ขนาดว่าอะไรนะศาลาตีมุกใช่ไหมครับเขาก็ยังอธิบายกันได้ครับ อ๋อ ตรงเนี้ยมันมีเป็นศาลาที่เอ่อคุยกันสามประเทศเนี่ยเขาเลยเรียกว่าศาลาตีมุกใช่ไหมเออ ก็ถือก็เห็นไหมมันก็มีที่มาเขาก็มีความเข้าใจฮะจบเลย นั่นแหละครับ แต่อันนี้ล่ะ ไหนลองดูที่ว่าปราสาทนั้นปราสาทนี้เขามีไว้ทำอะไร แล้วก็อันนี้มันคืออะไรอะไรเงี้ยครับ อืม ลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ และไอ้พวกนี้มายังไงไปยังไงของมัน อืม นั่นแหละครับผม มันถึงได้ออกมาเป็นในรูปในลักษณะแบบนี้ นั่นแหละครับ เราก็จะได้มีความภาคภูมิใจไปกับคนกัมพูชาเลยครับว่า โอ้โหแม่ง เห็นอย่างนี้ก็จริงนะเว้ยแต่ประวัติศาสตร์แม่งแน่นไปเลยว่ะ ถูกไหมครับ อ่า นั่นแหละครับผม การที่แบบว่าเราจะมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์หรือว่าสืบเสาะนะครับ หาต้นกำเนิดของตัวเองนะครับ อืม มันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องที่ดีครับผม เพราะว่าเราก็ใช้เวลาได้อย่างถูกต้องครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงได้เท่ากัน แต่เราก็มีเวลาที่เอาไปใช้ตาม ตามหลักนะครับ ตามหลักของมันโดยที่แบบว่าไม่ให้อะไรมากระทบกระเทือนซึ่งกันและกันนะครับ นะเห็นไหมครับ มันก็จะได้เกิดประโยชน์ทั้งหลายอย่างด้วยครับ เห็นไหมล่ะ อืม เราจะมองแต่ว่าจะเสียดินแดนอย่างเดียว จะมองว่าเสียก็เสียนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราแพ้เขาครับ คือว่าเรารู้ไม่เท่าเขา เรา ก็แสดงว่าเราอะ ยังมีแบบหัวใจที่ยังไอ้นี่ไม่พอครับ อืม ถูกไหมครับ แผ่นดินเราแท้ๆเรายังไม่ เอ่อ ยังไม่ไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่า แผ่นดินเนี้ยมันมีอะไรบ้าง มัน เราหาประโยชน์กับมันได้ยังไงอะไรเงี้ยครับ เห็นไหมล่ะ ก็สมควรที่จะให้เขาไป เพราะว่าเขารู้มากกว่า ถูกไหมครับ อืม นั่นแหละครับ ไม่ใช่ว่ามีกำลังมากกว่า แต่ถ้าเกิดมันเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของคุณจริงๆ ก็ต้องคืนเข้าไปครับ ถูกไหมล่ะครับ อ่า ก็คืนเข้าไป เพราะมันเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเขา อืม นั่นแหละครับผม แต่ <laughs> ถ้าเกิดสมมุติว่ามาปึ่งปุ๊บ มามั่วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็ ก็ต้อง ก็ต้องปลดนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะชอบแบบว่าผู้นำผู้นำมา มาเจอกันแล้วก็ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรครับ จริงๆแล้วไอ้ที่ว่าจะให้กัมพูชาส่งกลับมันไม่จำเป็นเนี่ยครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับคนงานนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับคนงานเนี่ย แต่ว่ามันจะต้องเกี่ยวกับไอ้สิ่งที่ว่าคนที่แปลกปลอมเข้ามาครับ ไม่ใช่ว่าพวกที่แบบอยู่ก่อนแล้วเนี่ยครับ พวกที่แบบแปลกปลอมเข้ามาอะไรประมาณนั้นนะครับ เออ น่าจะไอ้นี่ผิดนะ เพราะว่ามันไม่เกิด มันจะไปกระทบกระเทือนต่อ ต่อ เอ่อ แรงงานที่เขามา มาทำงานนะครับ ถูกไหม มันไม่ใช่เรื่องของเขา เขาไม่ได้เป็นคนคิดนี่ วันนี้เขาทำงานทำการอยู่ดีๆ อ้าว กำลังสนุกสนุกอยู่ดีๆ เก็บเงินอยู่ดี ทำไปทำมาต้องให้เขาเสียตังค์อีก โอ้โห เนี่ยครับ ไม่คิดว่ามันจะบาปมั้งครับ ทำงานเหนื่อยนะครับ ใช่ครับ พวกคุณอาจจะทำงานกันอะ ไม่เหนื่อย เพราะว่ามันไม่เหนื่อยเพราะอะไรครับ ก็วันๆไม่ได้ทำอะไรครับ มันก็กินเข้าไปปุ๊บ มันก็ทำให้ฟุ้งซ่านนะครับ พอเกิดความฟุ้งซ่านก็คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้มา แต่คนที่ทำหรือผมมีผลกระทบก็คือเนี่ยครับ พวกเราเนี่ย หรือว่าประชาชนอย่างเงี้ยครับ เออ ถูกไหมครับ อย่างเงี้ยมันต้องให้ผู้นำครับแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาครับ เพื่อที่จะได้เออ จะได้รู้ว่าเนี่ย คุณอยู่ตรงเนี้ยแม่งเจ๋งจริง ไม่ใช่ว่าโอ้โห พอแล้วกินกินข้าวมากไปหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็ คิดอะไรไม่ออกก็ นั่นแหละครับ หาเรื่องไอ้นู่นไอ้นี่กัน แล้วก็สุดท้ายแล้วใครเสียหายครับ อืม ชาวบ้านชาวช่องครับเสียหาย ชาวบ้านชาวช่องครับต้องมานั่งมานั่งเหนื่อยครับ อืม เกิดมาเป็นคนเหมือนกันครับ ไม่จำเป็นที่ต้องไปนั่งโอ้โหก้าวก่ายชีวิตของใครเลย ถูกไหมครับ อ่า <laughs> อยู่ๆไปปุ๊บโอ้โหชีวิตของคุณคุณก็ทำให้ดีที่สุดนะครับ เนี่ยคราวนี้ที่จะมาไอ้นี่ดินแดนอยู่แล้ว อืม ประกาศดูให้กับชาวโลกให้รู้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าได้ได้การส่งส่งความเมตตาของพระเจ้าไปนะ โอ้โห รับรองได้เลยว่ากัมพูชานี้แทบจะ ไปไหนไม่ได้เลยครับ อืม จะไปที่ไหนอะ ยุโรปเหรอครับ หรือจะไปทางซีกโลกไหนครับ อ่า ก็เราไปดูครับของใครครับ หรือจะไปตะวันออกกลางครับ ก็ดูด้วยครับว่าว่าเพื่อนใครครับ ถูกไหมครับอ่าคุณรู้คุณไปตะวันออกกลางก็ดูก่อนนะครับว่าของใครครับเออ จะไปหาใครอีกอะอินเดียโอ้ยครูบาอาจารย์ทั้งนั้นเลย ถูกไหมครับทั้งโลกทั้งหมดเนี่ยคุณจะไปทางไหนได้ครับแทบจะไปทางไหนไม่ได้เลย ถูกไหมครับอืม <laughs> ใช่ไหมเออก็สังเกตดูง่ายๆครับอีสานนะครับเห็นไหมคนอีสานเนี่ยไปอยู่ที่ไหนแม่งไปทุกที่เลยอยู่อยู่ทุกที่เลยนะครับ ทุกส่วนของประเทศไทยทุกส่วนของบนโลกนี้มีมีคนอีสานไปทั้งหมดเลยนะครับทุกที่เลยครับก็ต้องเข้าใจนะครับว่าคนเพื่อนเยอะครับเห็นไหมเออ นั่นแหละแล้วคุณลองคิดดูแล้วคุณจะไปที่ไหนได้ครับ <laughs> นั่นแหละครับผม เออไม่ใช่ว่าแบบ เราต้องมีแบบว่ามารยาทที่ดีครับมีความสวยงามคือ ต้องให้ถูกจัดอันดับว่าเป็นเอ่อเป็นข้าวประดับอะครับเป็นข้าวที่ไว้สำหรับประดับเลยเป็นข้าวที่สวยงามมีคุณค่าถึงจะดีที่สุดครับ นะถูกไหมครับไม่ใช่ว่าอย่างเงี้ยครับโอ้โห นั่นแหละครับนั่นแหละแล้วมันก็จะได้มีอะไรที่มันแบบว่ามีความแปลกใหม่ครับเปลี่ยนใหม่แปลกใหม่ขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ยครับนอกจากว่าจะต้องมานั่งไล่ไอ้นี่กันเองอยู่แล้วมันเราอย่างเงี้ยเราก็ยังสามารถที่จะบอกลูกบอกหลานเราได้ครับอย่างเงี้ยคนในประเทศปุ๊บเนี่ยเขาก็ยังโอ้ยแม่ผู้นำไม่เข้าใจเว้ยแม่งเจ๋งมาอะไรเงี้ยถูกไหมครับอืมมันก็จะเลยเฮฮาไปด้วยครับถูกไหมอันนี้นี่คือแบบ ทั้งข้าวปลาอาหารก็ต้องอด ถูกไหมครับทั้งอะไรก็ไม่รู้อะโอ้โหอยู่ดีไม่ว่าดีก็อะไรก็ไม่รู้ทั้งหมดเลยครับ เป็นอย่างนั้นอะ เห็นไหมล่ะ <laughs> เนี่ยนะครับผม อ่าแล้วก็อะไรนะ แล้วก็ยังทำเรื่องครับเนี่ยก็บอกแล้วว่าคนที่แบบ จะเอาแบบคนระดับเนี้ยครับมามาแบบมาบริหารเนี่ยดูอย่างการขุดนะครับการขุดอะไรนะขุดคลองเนี่ยครับ ที่เอ่อประเทศเวียดนามที่เขาค้านไว้ครับว่าเฮ้ยไม่กลัวไม่ทัวไอ้นี่ครับ เอ่อ อะไรอุทกภัยครับหรือว่าไอ้นี่วิบัติภัยอ่ะอุทกวิบัติภัยอะครับเออ นั่นแหละครับผมมันต้องมีการไอ้นี่ด้วย อันนี้ไม่รู้ซะแล้วครับเดี๋ยวมันขุดเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวก็ดูครับไปเกิดเรื่องเดี๋ยวมันก็เกิดเรื่องใหญ่เลยนะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยครับอืม <laughs> นั่นแหละอยู่ๆไปปุ๊บมันจะไปไอ้นี่โมต้องดูก่อนนะครับว่าน้ำมันมันจะไปยังไงมายังไงครับเห็นไหมก็ไม่แปลกใจนะครับทำไมมันมีน้ำที่ไหลลงไปแล้วแล้วมันก็ไหลกลับขึ้นมาได้ครับลองดูเลยครับที่ในประเทศกัมพูชามันจะมีอยู่ส่วนหนึ่งครับที่มันจะมีพอระยุคที่มันไอ้นี่มาปุ๊บมันจะไหลกลับขึ้นมาเองครับ เห็นไหมเออ นั่นแหละครับผมเพราะว่าเขาใช้ลักษณะเนี้ยทำ พอเราพอดีจังหวะที่มันเจอ จังหวะเจอพอดีเราเขาก็เลยได้ยึดออกมาเอาออกมาทำครับและสุดท้ายแล้วก็ พังทลายเพราะไอ้เจ้าตัวนี้แหละครับ อืมเราต้องระวังนะครับ ถูกไหมล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะแบบว่ากลายเป็นว่าพาคนอื่นเขาพังไปด้วยครับอืมเพราะมันเคยเป็นมามามาก่อนมาแล้วครับไอ้เจ้าตรงเนี้ยครับอืม นั่นแหละครับผม เห็นไหม ถ้าเกิดหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับที่เราไอ้นี่ได้ขนาดไอ้เจ้าตัวอะไรนะถอนคำสาปอะไรของเขานะครับที่เขาบอกเขาถอนคำสาปอะไรของเขาได้นะครับเออไปกันใหญ่ไปโตเลยเห็นไหม นั่นแหละทั้ง ที่อื่นเขาก็ยังเออเฮ้ยที่นี่มีถอนคำสาปได้ด้วยเฮ้ยคำสาปอะไรของมันวะเนี่ยอืมนั่นแหละครับผม <laughs> ยังทำได้เลยทุกอื่นอย่างอื่นน่าจะทำได้มากกว่านี้ครับอืม ใช่ไหม นั่นแหละครับผม ไม่ใช่ว่าอยู่ปุ๊บโดดไปนู่นโดดไปนี่แม่ เห็นไปแล้วแบบแม่ไม่ไม่น่าเชื่อเลยว่า คือ ไม่ได้ดูนะครับก็อยู่ตรงนี้ตั้งนานน่าจะรู้นะครับเออว่าเขามีอาเซียนอยู่ตรงนี้นะเขาตั้งอาเซียนขึ้นมาตั้งอาเซียนขึ้นมาแล้วก็เชิญอาเซียนอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของพื้นที่ตรงแบบเนี้ย อืมต้องให้อาเซียนได้รู้จักด้วยครับเพราะว่าเขาก็ลงทุนที่นี่เขาคนคนของเขาก็เข้ามานี่เหมือนกันอะไรเงี้ยอืม ถูกไหมครับอ่ามันก็จะได้เขาจะได้รู้ไปด้วยกันว่าอ๋อที่ตรงไหนว่าที่แบบ เป็นแบบนี้เป็นอะไรเป็นข้อวิพากษ์อะไรอย่างเงี้ยครับนะ นั่นแหละครับอืมมีเพื่อนบ้านก็ต้องแบบว่าให้เพื่อนบ้านได้รู้จักได้รู้อะไรบ้างเนี่ยครับโอ้โหอันนี้ที่ข้ามไปไหนก็ไม่รู้ก็ตั้งอะไรขึ้นมามั่วซั่วไปหมดเลย แย่อยู่ นั่นแหละครับผมเป็นแบบประมาณนั้นเอาแล้วทหารทำไงอ่ะทหารก็ตามปกติครับก็คือปฏิบัติหน้าที่แล้วก็รายงาน รายงานเหตุการณ์ระหว่างปฏิบัติหน้าที่โอเคนั่นแหละครับจะมีอะไรมากก็ไม่มีอะไร อืมก็แค่นั้นเองเพราะว่าเราจะไปนั่งฟังแต่อันนี้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นว่ามันจะเหมือนกับคราวก่อนนะครับที่เรารักษาดินแดนแล้วก็มา ให้เราหยุด ไม่ให้เราปฏิบัติทำอะไรทุกทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าตอบโต้ครับผู้ที่จะเหยียบข้ามดินแดนโดยที่อ้าวมันก็ผิดสัญญามันก็ผิดสัญญาคำเอาไว้สิเห็นไหมครับมันก็เกิดการสูญเสียเกิดขึ้นเห็นไหมอืม นั่นแหละครับผมมันก็เลยกลายเป็นว่า สิ่งเหล่านี้ก็นั่นแหละครับ เพราะว่ามันจะต่างกันนะครับภายในภายในก็ไม่ขาวไม่ดำภายนอกมีขาวกับดำแล้วคุณลองคิดดูนะครับว่ามันใช้คนละหลักกันแล้วมันจะไปยังไงกันนะครับ ถูกไหมล่ะ <laughs> มันไม่สามารถถือเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้เพราะคุณไม่รู้นะครับว่าหลัก หลักนี้ มันจะต้องใช้ขาวกับดำอันนี้ใช้ไม่ขาวไม่ดำแล้วคุณรู้แหละครับว่ามันมีอะไรบ้างครับ มันมีตั้งโหรายละเอียดเป็นเยอะมากเลยนะครับ อืมถ้ามันงั้นไม่สามารถที่จะ อะไรดูดูคนนะครับโดยรวมครับเดี๋ยวดูเอ่อมีคนอ่ะโดยมากครับเห็นไหม นั่นแหละครับผมมันจะต้องมีความละเอียดมากมากขึ้นนะครับถ้าไม่งั้นก็เรียบร้อยเลยครับ มีผู้นำมีแม่ทัพ แต่ประชาชนแม่งไม่มีความปลอดภัยเลยทหารแม่งไปก็ยังไม่รู้เลยรบจะชนะหรือไม่ชนะก็ไม่รู้ถูกไหมครับอย่างนี้มันใช้ได้นะครับ ก่อนที่จะรบนะครับเขาต้องรู้ก่อนแล้วเขาเขาชนะแน่นอนเขาถึงได้ประกาศประกาศรบแน่นอนครับถ้าเกิดคุณไม่ยอมเรายกทัพไปอยู่หน้าบ้านคุณละอืมเรารู้แน่นอนเราชนะแน่เงี้ย นั่นแหละครับเราต้องใช้กลยุทธ์วิธีไหนแล้วเขาต้องวางแผนก่อนที่จะ ที่จะไอ้นี่นะครับตั้งทัพแต่งทัพออกไปแล้วถูกไหมล่ะเออมันต้องเป็นแบบนั้นครับผม นั่นแหละครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ครับกับไอ้เรื่องเจ้าตัวเนี้ยครับ เอ่ออะไรนะ การที่อธิบายในเรื่องของที่เขาบอกว่าเป็นของเขาครับ ให้เขาได้บอกกับชาวโลกได้รู้ครับว่าให้อย่างเข้าใจ ถ้าไม่งั้นนะ มันก็ไม่มีอะไรต่างไปครับ แล้วก็ทำให้ ต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยเขาก็ ไม่เนี่ยครับ ไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะยื่นมือช่วยมาช่วยเหลือได้ครับ ถูกไหมครับ อ่า นั่นแหละครับ เป็นแบบนั้น